ทองแปดอันไม่รู้เลยนะว่ากล่องราชาหน้าตาเป็นแบบไหนนะผมยังไม่รู้เลยนะ สามใบ เฮ้ย เฮ้ย stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมมา แม่วันนี้เราจะมาสุ่มเกลือนะครับทุกคนสุ่มกาชาเกม NinoKuniCrossWorlds นะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มเอาเกราดอสสี่ดาวนะครับทุกคนแล้วก็จะเอาอุปกรณ์สี่ดาวด้วยนะครับแล้วก็เอา costume สวยๆนะครับผมมา let's go ขอ sample หนึ่งครั้ง อืมแอนิเมชันสวยงามจากกรานตา มันมีอะไรบอกไหมทุกคนว่าแบบต้องโผล่แบบไหนถึงได้ อันนี้ผมว่าเกลือละไอ้สีฟ้าไงไอ้เกลือล้านเปอร์เซ็นต์ มันนั่นไง โอ้โหปลากระเบนเอาอีกหนึ่งครั้งให้มันลงล็อกสี่สิบอ่าเราจะได้กดทีเดียวไงจากประสบการณ์เกลือล้านเปอร์เซ็นต์แล้วคุณคุณหยามผมอะ อืมอืมสวยสวยครับสวยนี่ไงสี่สิบเอ็ดละแล้วเราเปิดสี่สิบอันแล้วเรามาลงท้ายอันหนึ่งปิดท้ายแบบสวยๆไปเลยเกราดอส เกราดอส เกราดอสเกราดอสเกราดอสไม่ก็ไอหมาไฟไอหมาไฟเกราดอสก็หมาไฟ เฮ้ยฮัตชิวเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย อันนี้ของดีล้านเปอร์เซ็นต์ ขอสอง ม่วงหนึ่งทองหกหวังว่า NinoKuni จะไม่ใจร้ายกับผมนะครับโกงหรือเปล่าถ้าใครอิจฉาอยู่ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมเกลือแค่กับคุกกี้รันนะครับขอเหอะเกราดอสให้มันจบจบไปให้มันจบจบไป เชี่ยรวมพลังแบบ one for all เกราดอส อ่าเกราดอสกลายเป็นไก่แต่อันนี้มันธาตุมืดนะเฮ้ยแต่อันนี้ธาตุมืดออกยากนะผมว่าธาตุนี้ออกยากอาจจะเกลือที่ไม่ได้เกราดอสแต่ผมว่าเกลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าโอเคนะผมว่าผมว่าอันนี้โอเคผมว่าอันนี้ไม่แย่ผมว่าอันนี้ไม่แย่ กูเพิ่งจะเติมมาไอ้นี่ก็ขายกูจังเลยไอ้นี่ก็บัฟแบบเอาไหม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 เอาปะ เอาไหม เอาไหมเติมเปล่าเติมเปล่า ขอหัดชิวอีกรอบเกราดอสคุงเกราดอสคุง อะ เฮ้ยสีลุงอาจจะเป็นเหมือนคุกกี้รันถ้าชื่อแปลว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นสีลุงแสดงว่าจะมีอันหนึ่ง โทษนะโทษนะโทษนะทุกคนโทษนะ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  ถ้าไม่ได้เกราดอนนะอย่างน้อยขอแบบธาตุแสงอีกสักอันหนึ่งให้มันมันจบแบบสวยๆได้ป่ะฮะไอ้ขอให้ได้ตัวซ้ำอย่างน้อยก็มันก็ไม่ดีแหละมันเอาไปตีโบกได้ก็จริงครับเราไม่เน้นเล่นเราเน้นเติมท่องไว้คอนเซ็ปต์เพจใจร้าวไม่เน้นเล่นเน้นเติมเกราดอน มาเถอะลูกพ่อ ว้าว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 พลังที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาเป็นเกลาโดด เกลาดอสกลายเป็นถั่ว เกลาดอสกลายเป็นถั่ว กลายเป็นถั่วเน่าไอ้ มันก็น่ารักทุกคนมันเนอะดิบดิบดิบผมจะดิบดิบครับผมจะดิบดิบครับ ไหนไหนขอขอขอไปดูความน่ารักก่อนเพื่อเพื่อมันดีไงอึ๊บ ไอ้ไอ้ ไอ้โอ้ยน้องมีสองขา น้องมีขาด้วยทุกคน
君の虜になってしまえばきっと。
ขอดู rate ก่อน rate มันยากขนาดไหนเลยวะทุกคนไอเนี่ยซีแล้วก็ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ศูนย์ มึงบ้าแล้วคุกกี้รันยังไม่มีศูนย์จุดเลยนะคุกกี้รันยังเป็นแบบหนึ่งหรือแบบสองหรือสามเลยสักอย่างนี่แหละนี่ศูนย์จุดผมว่าในสิบอันนะส่วนใหญ่มันจะมีม่วงตลอดเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นว่าม่วงอะมันคือมันคือม่วงแบบไหนเว้ยผมว่ายังไงก็มีม่วงอันนึงอยู่แล้ว อ้าว ผมว่ายังไงก็มีม่วงอันนึงอยู่แล้ว มึงเก็บคำพูดมึงไปเลยนะไอ้ใจเรา มึงพูดอะไรออกมาลองโยกไปอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์สิบครั้งเพื่อเคลียร์ดวงไม่ดีออกก่อนแล้วกลับมาอีมาเจน ขอสี่ดาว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 ธนูสี่ดาวธนูสี่ดาวธนูสี่ดาว เปิดเป็นแสง กล่องกล่องเขียวนี่กล่องดีไหมผมว่ากล่องเขียวมันรู้สึกมันไม่ดีป่ะมันก็คือกล่องทองป่ะใช่ป่ะไม่ดีเหรอเกลือมันคือสามดาวเหรอสมแล้วที่เป็นทะเลเกลือซะจริง เกลือเรา อย่างที่บอกนะครับเรามาเพื่อขจัดดวงเกลือ สีม่วงล้านเปอร์เซ็นต์ ปอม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 เอ้ยบอกแล้วมันมา บอกแล้วมันมา เออสองตัวอย่าเพิ่งดีใจถ้ากูกดสองตัวแล้วกูไม่ได้เกลาดอนนะ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ไอแอมเจอรี่ชักจี้หัวใจไอแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ ขออย่าเอาตัวที่แบบเชี่ยมันหน้าตาโง่อะ เฮ้ยเมื่อกี้สีทองเฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรสีทองสุดท้ายอะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเป็นธาตุแสง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊แล้วไม่เป็นไรยังโอเคอยู่ยังได้อยู่ธาตุแสงธาตุแสงไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ธาตุแสง ธาตุแสงหายาก rate ออกมัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะเว้ยทุกคนคือมันต่ำมากนะเกลาดอสแม่ง ศูนย์จุดสอง อะไอ้นี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ออกแสดงว่าแสงสุดท้ายที่พุ่งออกมามันจะบอกธาตุใช่ไหม งั้นต้องเป็นแสงสีฟ้าเพราะเกลาดอสเป็นธาตุน้ำ สีฟ้าสีฟ้า มันก็ฟ้าจริงๆไอ้มันฟ้าจริง <laughs> ทำไมไอ้เหี้ยทำไม อา เออ เกลาดอนล่างเล็กไอ้มันกูไม่ต้องการกูต้องการมึงตอนโต ไปหนึ่งพันเพชรขอหาชิวกูขอกูว่าหาชิวหาชิวไม่หาชิวด้วยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแสงแสงม่วงแสงม่วง ไม่ต้องร้อนพี่สัตว์เลี้ยงไม่จำเป็นเท่าอุปกรณ์มันจำเป็นไม่เข้าใจเขาว่าของมันต้องมีหรอทั้งเมืองเขามีกันหมดเกลาดอนอะทั้งเมืองเขามีกันหมดอะแล้วลองคิดภาพดิถ้าคนเดินมาทักผมอะเอาวันดีใจเราแล้วผมมีตุ่นโง่ๆไอ้กับหมาน้ำพี่เนี่ยเออเออผมจะเอาหน้าไปไว้ไหนอะผมต้องการเกลาดอน มันเป็นเกมอวดเว้ย มันไม่ใช่เกมเอาไปสู้มันเกมอวดโอ้โห เออ ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยมึงบอกกูทีนี่ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ่ะเอาเอา costume ก่อน costume ก่อนแล้วกันผมอยากได้พวกชุดไอเนี่ยไอไอเนี่ยชุกตาชุกตาซัมเบซ่าเนี่ยอะไรเนี่ยเออกับชุดในความเป็นจริงเนี่ย มาเรามาเอาของดีๆเบาๆกันก่อนดีกว่าสายแฟชั่นสายแฟชั่น อ๋อมันมีสีม่วงกับสีฟ้าใช่ไหม เฮ้ย อันนี้อันนี้คือของดีใช่ป่ะ ต้องบัฟเพลงบัฟเพลงบัฟเพลง เพลงนี้ใช้ได้เสมอ always ขอชุดสวยๆ ไม่ใช่เอาอีโมจิมา อย่าบ้าบอเอาอีโมจิมา อย่างน้อยขอเป็นท่าเต้นหรือท่ายืนนะครับ อ่า เส้นได้ โอ้โห เส้นได้ โอ้โห ช้อนความเข้มข้น โอ้โห เส้นได้ โอ้โห ช้อน โอ้โห เส้นได้ โอ้โห เส้นได้ โอ้โห กูไม่อยากเปิดต่อแล้ว มันอย่างน้อยมันควรจะเป็นแบบท่ายืนแบบหรือแบบคือถ้าหลายคนไม่เข้าใจว่าเส้นได้กับช้อนมันคืออะไรเส้นได้กับช้อนมันคือมันคือเกลือนะผมมันคือเกลือที่เอาไว้ไปประกอบชุดนะครับไม่มีไม่มีคุณค่าเลยครับต้องเออหมีก็ไม่อยู่ไม่มีใครช่วยกูอย่างชอบเลย ไหนกูขอมองใกล้ๆสิกูมองผิดหรือเปล่า ถุงใต้ตา เหมือนด่าว่าใต้ตากูดำ ทำไมวะเสื้อ ทำไมอ่ะ มันไม่ได้ปะวะ ส่งมันน่ารักนี่ไอ้มันส่งแรกสุดโอ้โหมึงเอาส่งแรกสุดมาให้กูทำไม กูจะเอามาทำไมเนี่ยไอ้ขอบตาดำเนี่ยกูเอามาทำไมกูเอามาทำไมกูเหมือนกูเหมือนโจ๊กเกอร์เนี่ยให้กูเป็นคอสเพลย์เป็นโจ๊กเกอร์ไหมล่ะ มาหาอุปกรณ์สี่ดาวนะผมเนี่ยถ้าเราได้ธนูพวกธนูแสงธนูมืดนะมันจะโคตรตึงนู่นเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองหกแปดโอ้ my god สี่ดาว เกลือเยอะๆเดี๋ยวก็ได้ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย อ๋อแสดงว่ากล่องกล่องที่ลงมามันต้องเป็นกล่องพิเศษเลยใช่ป่ะเชียสองดาวหมดเลยยังไม่ได้สามดาวมาไม่มีทุกคนมันก็ยังเอาไปใส่ชุดได้อยู่นะยังไม่รู้เลยนะว่ากล่องราชาหน้าตาเป็นแบบไหนนะผมยังไม่รู้เลยนะงั้นทุกคนหลับตาหลับตาก่อน ผมนับนะสามสองหนึ่ง เฮ้ยยี่สิบห้าใบมาจากไหนตกใจเชี่ยผมมาเฉยยี่สิบห้าใบงงจังเลยครับไม่นะเงินในบัญชีหายไปเจ็ดร้อยกว่าบาทตกใจโอ้โหสงสัยมันแบบ มันคงแบบเออมันมีคนเสกมาให้แหละทุกคนนะเออก็ลุยต่อดีกว่าเนาะนะ เราเน้นโชว์ไปเลยสิบอันเกราดอน สีม่วงสีม่วง ยายแนวยายแนวดูไม่ดีคนจริงต้องไปแนวหนึ่งครับเป็นเดิมกลัวต้องย้ายย้ายที่ก่อนย้ายที่ก่อน ต้องกลับเมืองก่อนเนี่ยดูดิมีมังกรทุกคนเลยยิ้วขี้อวดขี้อวดไม่ชอบเลยวะ ก็ยืนตรงกลางไปดิครับก็ยืนตรงกลางไปดิครับขอพลังจากทั้งคิงดอม ส่งดวง ส่งดวง ส่งดวงมาให้ผมด้วย ไป ขอห้าตัวขอห้าไข่ได้ป่ะห้าใบได้ป่ะขอห้าใบได้ป่ะไม่เยอะไปขอห้าใบ ทุกคนช่วยพิมพ์อธิษฐานผมด้วยขอร้องขอร้อง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ยังไม่ทันได้เตรียมใจเลย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเหรอ มึงกระแทกหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอ เกลาดอนน้อย รักใจเกลือครับเฮ้ยเฮ้ยคุณบูลลี่เหรอครับคุณบูลลี่เหรอครับตัวตัวไหมครับคุณบูลลี่อย่างนี้ไม่ได้นะครับไอ้ตู้เนี้ยผมว่าแม่งไม่ได้ละไอ้ไอ้เกลาดอนกลัวไม่หวังละลองตู้นี้ดีกว่า ไอ้แล้วเปิดมาก็ไม่มีสีอื่นมีทองไอ้เวน ผมเชื่อมั่นในเกลาดอนไม่มากูไม่เติมแล้วนะไม่มากูไม่เติมแล้ว โอ้โหไม่เอาชื่ออีก
A few inches later.
มีแต่คนมาโม้อ่ะมีแต่คนมาขิงผมอ่ะผมกดไปแบบผมกดไปเจ็ดสิบแปดสิบโลแล้วอ่ะมันยังไม่มาเลยอ่ะไอ้อะไรคิดมาบังกูเนี่ยกูโอ้โหเอาตูดเอาตูดแมวให้กูดมอีกกูอย่างชอบ กัดกับม้าน้ำกูไหมกัดกับม้าน้ำกูไหม เฮ้ยมีม้าน้ำเหมือนกันเลยเฮ้ยเราคือเพื่อนกันเราคือเพื่อนกันเฮ้ยนี่มันสมาคมม้าน้ำนี่หว่า ทองแปดอันเฮียทองแปดอันกูถามจริงไข่เค็มไข่เค็มชายา สุดท้ายนะสุดท้ายนะอันนี้สุดท้ายนะ ผมว่าเราต้องไปเซิร์ฟไอ้นี่เว้ยเซิร์ฟสักแบบยี่สิบสี่อ่ะไกลๆอ่ะไกลๆหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยมันอาจจะมีคนแย่งเยอะนี่คือสิบใบสุดท้ายของเกมนี้นะครับขอนะครับอาจจะไม่ขออะไรมากนะให้ผมได้เห็นสีม่วงนะจริงๆนี่จังหวะที่เขาหันไปดูสีม่วงมาทุกคนมันหันไปมองปุ๊บกดเลย พระเจ้ายังคงมองผมอยู่พระเจ้ายังคงมองผมอยู่ สามใบ เอาไว้เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวมึงดูนะสามใบปุ๊บไอ้มาน้ำสามตัวชกจอกูชกจอ เอ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ กูจะเอาเกลาดอนน้ำไม่ใช่เกลาดอนเพื่อน เอาจิ้งเหลนไปก่อนละกันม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 ันตัวนี้มันก็เก่งนะแต่ไม่อยากได้เกลาดอนนะ เฮ้ยไม่ซ้ำเฮ้ยสีทองเมื่อกี้มีออร่าที่ไม่เหมือนใครแสดงว่าตัวนี้อาจมีสิทธิ์เป็นธาตุแสง เฮ้ย แกแล้วนะ มอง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 เชี่ยวินาทีสุดท้ายจริงๆเชี่ยดูแสงออร่าไอ้เชี่ยเหมือนบอกแล้วว่ากูมาจากเทพเจ้ากูคือเทพเจ้าดูออร่ามันเชี่ยเออในที่สุด จี เอ็ม ก็เห็นใจอะครั้งสุดท้ายอะเหลืออีกอันหนึ่งอย่าเพิ่งดีใจไปดวงผมยังไปได้ไกลกว่านี้ ไม่ซ้ำด้วย สีทองออร่า เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เชี่ย ได้สองตัวที่ยากที่สุดด้วยกันโอ๊ยแสบตาแสบตาแสบตาโทษนะโทษนะได้สิบแปดโลแล้วไงได้สิบแปดโลแล้วไงได้สิบโลแล้วไงได้เท่ากูหรือเปล่ากลับไป อาร์ วี ก็เกลือเหมือนเดิมเอออันนี้ก็อันนี้ก็เสียไปเยอะกัน อันนี้ก็เสียไปเยอะอยู่แป๊บนึงนะแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขออนุญาตใส่แว่นกันแดดนะครับทุกคนพอดีมันดูแล้วมันแสบตา เหลือ costume โง่ๆห้าไม่ไม่ไม่เราเราจะไม่กด costume แล้วนะเราจะเก็บความโชคดีของเราไว้แค่นี้พอนะ